สวัสดีครับพบพ้อกันเช่นเคยครับกับนิวสายดันนะครับ ผมว่านิวสายดันคนริมโขงนั่นเองนะครับ ผมมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆพี่น้องครับผมนี่เลยเส้นเหนียวนุ่มนะครับจากก๋วยเตี๋ยวเรือรสนะครับ ผม ต้มเองพี่น้องครับ ผมกินแบบง่ายๆเลยนะครับ ผมสวัสดีย่ำบายบายนะครับ ผมมาบ่บ่หลายพี่น้องนะครับ ผมมื้อนี้กินผู้เดียวแม่เพิ่นกินอิ่มแล้วเนาะครับ ผม มากินนำกันครับ ผมซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อน แซ่บๆเลย อืม นี่กะปินะครับ นี่ก็คือกะปินะครับ นี่ครับมาพริกเผา พริกเผาเองครับ แซ่บเลยนะครับ อันนี้ก็ผักออร์แกนิก นี่ปลูกที่หลังบ้านพี่น้องนี่แซ่บๆเลย อืม มันฮ้อนครับ อืม อืม ต่อเลยครับ แซ่บครับ อืม น้ำซุป เครื่องปรุง รสชาติได้เลยครับพี่น้อง อืม มามาแซ่บๆนำกันครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ อืม เส้นเหนียวนุ่มไหมครับ เส้นเหนียวนุ่ม แซ่บ แซ่บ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  แซ่บหลายพี่น้องครับ นี่ครับ อืม อ่าวันหยุดพี่น้องวันหยุดมื้อนี้นะครับผม ก็เลยมีเวลาเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ หาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ กินแล้วก็สิไป หาตัดกงตัดคลิปแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง ฮ้อนครับฮ้อน เหงื่อแตก <laughs> เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยครับผมก็เลยมานั่งกินนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะนะครับผม เฮ้ยคักขนาด อืม เอา อีกจักคำหนึ่งพี่น้องครับ กินหยังก็กินบ่เบิดเนาะครับผม กินบ่เบิดก็นี่แหละครับผมเอาไว้กินมื้อแลงอุ่นอีก นะครับ อืม อืม แซ่บขนาดเลยนะครับ เอาพี่น้องคำสุดท้ายก่อนละจากลาพาจากนะครับ เทิงฮ้อนเทิงกินบ่เบิด ต้มกินพอให้ได้มี ให้พี่น้องได้เบิ่งกันยั่วน้ำลายจักบาทนะครับยามเที่ยงยามบ่าย คำสุดท้ายครับ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนครับ เหงื่อแตกพักๆอืม แตกพักๆเลย อืม ครับสำหรับคลิปนี้พอเพียงแค่นี้นะครับ กินบ่เบิดพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ แล้วก็หลายๆคลิปนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับคนที่บ่ดังอย่างผมเนาะนะครับ แล้วก็คนติดตามบ่หลายเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกันครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสสั่งได้นะครับผม นิวสายดันคนริมโขงนะครับผม ไปทางเพจได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณครับ เบิ่งให้ได้เด้อ